ขึ้นไหม ใจมันดีขึ้น ก็แปลว่าคนนี้ขวัญไม่มี ไม่มีการฝึก ไม่มีการฝึก ถ้าฝึกแล้วมันแข็งแกร่ง ฝึกแล้วมันแข็งแรง เขาด่าจังไหนก็บ่เครียด อันนั่งอยู่นี่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่ทำงานมาต่อไหนบวชมาต่อไหนแล้วเขาด่ามึงจะว่าหลายเด้อปะโคโลน บ่เครียดแล้วเฮาหัวโลนนี่เหลีย ดีตัวโบราณนำอ่ะ ขั้นล้านก็เป็นสุขคุณสมบัติเสริมเติมเข้าไปอีกเห็นบ่หัวโล้นอยู่ฝั่งทางนั้นหัวล้านอยู่ฝั่งทางนี้หัวสะพานตรงกลางอาบน้ำของเห็นกันทุกทีมาเอาหัวโล้นหัวล้านมาชนกันซุมือนี่เห็นบ่หัวล้านกับหัวโล้นสิชนกัน หัวล้านทางไหนก็บ่รู้จักหัวโล้นทางไหนก็บ่รู้จักติดตามข่าวโลดเร็วๆนี้ บอกนึงกับหัวล้านบอกนึงกับหัวโล้นซัดกันเห็นบ่ หัวดำบัดจักหัวโล้นบัดจักล้ำซุมือนี่หัวดำบัดจักเทศโอ้ยตะพุดตะเพื่อนั่นคือขวัญหายขวัญที่ดีก็คือญาติโยมมาทำอย่างนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์มานี่คือขวัญเฮาฮู้เฮาว่าเฮาสิไปจังไดมีแต่เด็กน้อยซุมื้อแล้วบ่รู้จัก
อ๋อเหรอ ตัวเองสบายดีแล้วเปล่า
เอ้ามึงบ่ฮู้ติว่ามึงเป็นหยัง ถามเจ้าของเสยตัวเองสบายดีหรือเปล่า บ่ทันโดนฮอดเวลาเที่ยง
ตัวเองกินข้าวหรือยัง
เอ้า สมควรเป็นศรีมหาโพธิ์ได้แล้วพวกยังสิบ่ฮู้จักว่าเจ้าของกินข้าวบ่กินข้าว ถามเจ้าของก็มีบัดเนี่ยตัวเองว่าซั่นว่าเอิ้นเจ้าของ โอ้ยมันก็เกินไปใส่ซับเกินไปโพดคนเท่านี่ก็เลย อันนี้คือขวัญหาย อันที่สามนี่ค่ายจะแตกเพราะไม่เคารพกฎหมายบ้านเมือง มีคนหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์ไป เห็นตำรวจยังมาตำรวจครับ จอดได้บ่ครับบ่นี่ครับบ่ได้ครับเอาคันอื่นเขาก็จอดเขาไม่ได้ถามครับอ้าวตายกูถามไม่ได้จอดเลยแมงมาเนี่ย กูว่าน่าถามตำรวจเลยแมงเออ ได้ขี่มอเตอร์ไซค์หนีขังอื่นขั้นจับขั้นจอดปุ๊บตำรวจจับเลยขั้นอื่นห้ามถามจอดได้ ขั้นถามตำรวจจอดบ่ได้ครับเอาขั้นอื่นเขาก็จอดเขาไม่ได้ถามครับ ตำรวจก็ตอบเป็นๆนะก็เลย สุดท้ายตาสุดก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดทั้งอื่นนั่น กฎหมายบ้านเมืองเอาไว้เพื่อคุ้มครองในคนในบ้านเมืองเนี่ยให้อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขแต่ถ้ามีเหตุสี่อย่างขึ้นมาในบ้านเมืองนี่พัฒนายาก หนึ่งหมู่บ้านตั้งอยู่ในดงชนพานสองหมู่บ้านหลังคารั่วสามหมู่บ้านผัวเมียผิดกันสี่หมู่บ้านมีแต่คนจันไร หนึ่งหมู่บ้านตั้งอยู่ในดงชนพานโบราณกล่าวว่าหนีช้างให้ห่าง10 วาหนีม้าให้ห่าง10 ศอกหนีวอกให้ห่าง10 ทยานหนีคนพาลให้ย้ายบ้านหนีไปเลยคนพาลคือผู้ใดพาละตัวนี้พอพานสลาลอลิงแปลว่าโง่ มีอันทะนำหน้าอันทะสะกดด้วยออ่างไม่หันอากาศนอนหนูและทอทงถ้าสะกดด้วยนอนเนนก็คือ ของผู้ชายผู้หญิงไม่มีสิทธิ์มีอันทะ ก็คือบักลูกน้องบักนี้ ที่มันกินเมี่ยงตำขา โยมยังบ่เข้าใจวงเล็บหำนะ อันทะตัวเนี้ย บ่แปลภาษางงอีกแล้วภาษาบาลีก็เลยถ้าเป็นนอนเนนก็คืออันนั้น แต่บังเอิญมันเป็นนอนหนูก็คืออันทะแปลว่ามืด อันทพานพวกโง่พวกมืดพวกบอดก็จะโง่ตัวเนาะเห็นกงจักร บ่เป็นกงจักรเห็นดอกบัวว่าเป็นดอกบัวเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นขี้วัวเป็นขนมเค้ก มันก็จิโง่ปานนั้นตัวเนาะมันบ่จังเห็นอันกงจักเป็นอันดอกบัวเห็นขี้งัวเป็นขนมเค้ก อันนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับอันธพาล ไม่เคารพกฎหมายบ้านเมืองก็คือคนที่ อยู่ในสังคมพัฒนายากหนึ่งหมู่บ้านตั้งอยู่ในดงชนพานสองหมู่บ้านหลังคารั่วขั้นหลังคามันหัวฝนตกเปียก ขั้นหลังคามันหัวแดดออกฮ้อนขั้นหลังคามันหัวลมพัดกันหนาว แปลว่าบ้านเรามันกำลังรั่ว บางอันทำไมเขารู้จักงบลับ ที่เอามาแฉกัน เนี่ยงบลับผันไปได้ไงเนี่ยไม่ประเภทนั้นภาคกลุ่มนั้นนั้นภาคนี้เอาไปได้ไงก็ยังว่างบลับ สิไปหูน้ำเขาเนี่ยงบทหารเนี่ยเอามาได้ไงงบนี้ไปใช้ก็งบลับ ไม่ต้องไปหูน้ำเขา พระนี่ก็อันตรายคือกันเดียวบางครั้งบางคราวก็ได้ เขานิมนต์งานขีก ก็คืองานมงคล คือปรารภคนเป็น ขั้นนิมนต์พระครูก็คืองานอวมงคล คนตาย เกี่ยวกับคนตายมงคลก็คือเกี่ยวกับคนเป็น อวมงคลเกี่ยวกับคนตายทำบุญ100 วันทำบุญ50 วันแก่ข้าวทำบุญอุทิศมูเนี่ยเขาเอิ้นว่าปารภคนตายคืองานอวมงคล มงคลจะนิมนต์ขี้ ไม่มงคลจะนิมนต์คู่ มันจะไม่คู่กันนะขี้กับ ขี้เนี่ยขี้ก็คือคอควายนะไม่ใช่ขอไข่ ฉะนั้นบางครั้ง บังเอิญว่าจะทำบุญ บ้านนิมนต์พระคุณเจ้ามา5 รูปพอดีนะเจ้าคะเจริญพรโยม บังเอิญไปแล้วไม่ครบ เขาห้ามประชุมกันเกิน5 รูป มิฉะนั้นจะมีการผิด เพราะว่าเขายังไม่เลิกอัยการศึกต้องจับฉลากรูปหนึ่งกลับบ้าน <laughs> กลับวัดจริงๆแล้วไม่มีปัญหาเกี่ยวกับพระ เพราะอะไร แต่โยมน่ะอย่างมาวันนี้เนี่ยถ้าพูดตามหลักเพราะเราเป็นผู้ก่อการดี ไม่ใช่ก่อการร้าย ข่าวตีออกไปมารวมกันอย่างนี้เขายังไม่ประกาศเลิกกันเนี่ยบ่ได้ดี แต่เขามีแต่ก่อการดีอ่ะ บ่ได้ก่อการร้ายอ่ะเขาจึงอนุญาตเห็นแล้วมีแต่ทำให้สังคมสะดวกสบายให้สังคมเคารพกฎหมายบ้านเมืองอยู่นี่ก็คือเรื่องเหล่านี้ หมู่บ้านหลังที่3พัฒนายาก หมู่บ้านผัวเมียผิดกันเปรียบผัวคือแขวเปรียบเมียคือลิ้น ลิ้นสิอ่อน บางหน่อยนักหน่อยหนาโดนคักโดนนักโดนนี่หลีแขวจังมากัดลิ้น ยาพาวไปสรุปว่าลิ้นนั่น สู้แขวบ่ได้ ต้องเบิ่งโดนโดนเบิ่งนานๆระวังลิ้นกับแขวผู้ใดไปก่อนกัน แขวมีตั้ง32 เล่ม ลิ้นมีอันเดียวอยู่คงทนจนหอดมือตาย แขวโลนเอาโลนเอาลุดเอาลุดเอา และบ่เคยมีไผไปโรงพยาบาลหมอซอยแน่ลิ้นกำลังสิลอน อ๋อปวดแท้วะ เว้าเลยเก็บลิ้นท่าถอนลิ้นนะหมอบ่มีดิ นั่น ของอ่อนอยู่ได้เพราะ มันยึดความอ่อน ไหมกับโซ่ ไหมเส้นไหมนุ่มไหมสมเส้นไหมเนี่ยสามารถผูกข้อสร้างอยู่ แต่ว่าบางครั้งลวดนี่ก็ยังขาดเด้ เป็นตอง ให้ลูกผัวลูกเมียที่เสียชีวิตไปแล้วบ่เปลี่ยนตองจักเทีย ย่างขึ้นถึงเฮียนแห้ง ลวดมันขาด เท่าห้านี่หลอกได้หลอกดีเนาะหลอกจังได เหล็กขีดสนิมกินเบิดจนมันรู้แล้วเปลี่ยนเส้นไหม ไหมยังคงทนเด้เพิ่นเอาผ้าไหมไปห่อน่องคน และก็เอาผ้าไหมที่มันซึมซับเข้าไปกลายเป็นดินเป็นหยังบ่แล้วเนี่ยแต่ว่าผ้าไหมยังคงอยู่เด้เอามาอัดเป็นบักหลอดมัดใส่ข้อลูกมัดใส่ข้อหลานยามลูกสาวไปทำงานข้างนอกบ้านแต่ลูกสาวแต่กี้บ่ค่อยได้ออกจากบ้านแต่ลูกชายออกจากบ้านมัดแขนมัดมือเป็นบักหลอดให้ยิ่งเป็นทหาร20 ปีโอ้ยตะกี้เป็นทหารเลยบ่ได้จับฉลากดำแดงทบ1ทบ2 สมือนี้ทหารกันทะเพิดทะเพื่อ อาตมาก็เคยไปเป็นทหารอยู่ในโยม ไปสมัครตอนเป็นสามเณร อีหยังครบปัด ปริญญาธรรมก็ได้ ปริญญาก็จบโอ้ยสิเอาท่านนี่ละสิเอาท่านนี่ละ ดีใจว่าจะเป็นทหารโอ้ยแต่กันอีกยังก็เสียดายอยู่โอ้กูจะได้สึกตัวเนี่ยโอ้กูบวชมาโอ้เสียดายคิดนอนบ่หลับหารู้ไหมว่าอีแม่ไปแล้วโยมแม่เนี่ย ไปบวงสรวงไปแล้วขออีพ่อตาจำ อย่าให้ลูกชายเลยติดเด้อ ที่แรกก็บ่ฮู้ดอก พ่อกลับมาบ้าน บ่ติดดอกแต่พี่ชายตัวเฒ่าแม่ เป็นยังไงล่ะผลเฒ่าแม่ถามอ้ายตอบก่อนเลยอ้ายเขาเราเป็นทหารมาก่อน พี่ชายแท้ๆติดผัดหนึ่งแม่โอ้ บ่นไว้บานไว้กับอยู่เนาะ เฮ็ดคือเด็กน้อยนี่แม่ เอาคอยบ่ได้ไปตายเด้อแม่ คอยบ่ได้ไปผู้เดียว ใจจริงคอยอยากเป็นทหารอากาศ แต่เคยถามลูกศิษย์ ติดทหารยังล่ะทหารอากาศครับอาจารย์อู้ทหารอากาศนั่งเครื่องบินอุโธ เป็นยังไงเท่าม้วนบ่โอ้ยอาจารย์ผิดหวังเป็นทหารอากาศว่าจะนั่งเครื่องบินจะได้เข้าไปขับแต่รถถังเฮ้ย รถถังก็ต้องมันขันยังไงขี่โล ตุ๊บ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 บ่แม่นครับถังขยะครับ เศร้ากับขนถังขยะไปทิมแรงกับสองขนถังขยะไปทิมบ่ได้บายเครื่องบินน้ำจักหน่อยเลยโอ้ยกันในวัดรถถังยิ่งกันตุ้มบ่นั่นตุ้มบ่นี่บ่ได้แต่ถังขยะ พี่ชายก็เลยมาบอกโยมแม่ว่าอันเบ้าเล่นนี่ซื้อดอกแม่ มาหาให้เจ้าบ่เอานักบวชให้เจ้าละให้เบิดเลยบ่เอานักบวชจักรูปเลยเพราะว่าทหารเขาลดคนจำหารลง เขาสมัครหลายโพดบ่ได้เป็นอ้ายโอ้ยไม่ไงนี่ก็เลย ผู้หนึ่งอยากเป็นสิตายยืดพื้นอ้อฮ่อฮ่อแต่กี่ซ้อมไว้อยากเป็นทหาร ครูฝึกเพิ่นเป็นหลวงพี่มาบวชเป็นอส เพิ่นสิดันให้เป็นทหารฝึกยึดพื้นให้ได้ยึดพื้นมือเดียวสองมือตีลังกากลับหลังแต่กี้ผมเฮ็ดได้เบิดเด้ พอสิเฮ็ดเดี๋ยวนี้โซ่ก็คือละครลิงผมเลยบ่กล้าโซ่ ปั๊บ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 ได้หาเที่ยวกว่านี้ผมตีลังกากลับหลังบ่ธรรมดาเด้ เห็นหุ่นเตี้ยๆจังซี่คล่องปานหยังเด้ครับแล่นไม่ไปสู่ผมเด้ ตะกี้โอ้กะคักอยู่อันเถาะซ้อมแต่เป็นเณรพอดอกเดี๋ยวนี้ก็แล่นบ่ทันดอกอีหลีหมาเอ้ยผีเอ้ยแล่นไรกะเสร็จมันเบิดคือกันล่ะหมาว่อแล่นกัดกะกัดผมก่อนล่ะแล่นมาหัน ซุมื้อนี่ก็เลย แต่ว่าคันแม่นโยมทุ่มเฮากับเบิ่งแหน่กันบ่ได้เป็นตาซอยพระก็ซอยกันแหน่บุคลากรทั้งศาสนายิ่งหายาก เช่นหมาว่อจังซี่คันเห็นก็เอาพระไปเสี่ยงในเฮียนก่อน พอไปแล่นขึ้นถึงเฮียนเขาว่าหมาว่อเด้อข้างหน้าระวังเด้อหมาว่อเด้อแล่นขึ้นถึงเฮียนปิดประตูลัดเปิดประตูไว้พระระวังหมาว่อเด้อ พระก็คนตัวหมาบ่ได้รู้จักได้ว่าอันใดบาปบ่บาป กัดแล้วจะได้ไปนอนโรงพยาบาลฉีดยาจักเข็มจักเข็มมันก็บ่ได้บอกน้ำเฮาแล้ว มันสิกัดฮอดพระพุ่นแล้วมันบ่ได้คิดจักหน่อยเด้โอ๊ยกัดพระบาปบ่กัดดักมันบ่ได้ว่าจักหน่อยเด้ พระกับคนตัวเนาะเห็นหมามากกันมีอย่างเดียวเท่านั้นตัวออกลานบินนอกสถานที่เท่านั้นแหละเคยบินบองนี่ก็ออกมันออกไปทางพินแล้วอุ้มบาตรได้ตุ่มใส่เอิกกับห้วยนักกันนักกระทนเอาตัวภาระในเขตอ้อมแขนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ก็ไปอาลาดแล้วเนาะ ปีวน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 ไปผ่านไปทงหน้าเพราะอย่างนั้นก็บ่เคยไปทำวัดบ่เคยไปวัดบ่เคยไปทำบุญสุนทานยามมีงานก็บ่เคยจักเถื่อเห็นพระแลนอ้าวอ้าวอ้าว พระจังไหนไปแลนมาสำรวมสมณสารูปมึงบ่รู้จักหยัง พระแลนหนีตายหนีหมาว่อเนี่ยนั่น ลองบ่แลนดูบาดเนี่ยหลวงพ่อคือเคเยเคเยมาเลือดเต็มขาอยู่หมากัดคือซัวแทะให้หมากัดได้เนี่ย สิไปเอาฟ้าบาทสู่กับหมายังโอ้ยกับตีหมากันเขาก็คุ้มครองหมาอีกแล้วกฎหมายก็เลย มันก็ยากตื้มเข้าไปอีกละได้แลนเท่านั้นตัวปลอดภัยเท่านั้นตัวมันบ่ บึงวังบึงวังบึงวังบ่แต่หมาแลนแลนไรดอกแต่งัวนี่ก็พระก็บ่ค่อยถือกัน สมัยเป็นเณรจำได้ งัวจังได้มาจ่องหวงมันเห็นพระเป็นศัตรูบ่นี่ไหม เณรกับนางรวยหลายรวยหลายเนาะสมัยตะกี้บวชเพิ่นพาเดินธุดงค์สมัยยุคบ้านเสี่ยง บวชเดินมาเดินมางัวเห็นเณรมันอะไรพระก่อนล่ะ นี่ก็จะขี้ดื้อที่เนาะก็ยังโยนใส่มันที่มันก็ แล่นมามันก็บ่ได้เอามือมานบมาไหว้เด้เอาเขาสิมาแทงแม่เอา เอ๊เขาคือบ่ต้อมเข้ากันวะ ขั้นเขามันต้อมหากันไปว่ามันพนมมือไหว้เฮาเด้เนาะ ขั้นเขามันแยกไปแยกมันมึงเตรียมตัวแลนคือกันแล้วเน่เอ๋ย อยากใส่ปีนึงเน่นก็เตรียมพร้อมจักมันบาดจักมันกดทิมไว้ตะพื้ตะเพ้อเลย ไปอาลาดเพิ่นซึ่งมันถึงได้เฮ้โยมมาเก็บให้ งัวก็โอ้ย ลงน้ำก็แลนเร็วหนีตายนี่เก่งเนาะ แล่นบ่หันกะหันเด้อ ซ้ำพวกย่านผีเด้อโอ้ยมันหัวจัก3 เซนนี่น้ำมักจับในขาขาดทวนน่ะพวกลางคนบ่เสือลองเบิ่งรถใกล้สงกรานต์นี่พวกไปเล่นไฮโลเล่นไพ่ตำรวจไล่จับมันว่าแล่นเร็วกว่าตำรวจว่ะ ลองเบิ่งซะแล้ว น่ะแต่ปานนั้นเขาก็ยังประกาศอยู่เพิ่นก็ไปบังเอิญว่ามันไปอยู่ในหนองน้ำเนาะ ตำรวจเขาก็ประกาศขึ้นเนาะที่นี่เจ้าหน้าที่ได้ล้อมตำรวจไว้หมดแล้ว โอ้เหลี่ยมตาเดี๋ยว <laughs> โปรดมอบตัวด่วน มันก็จะมีเจ้าหน้าที่เล่นอยู่ข้างในพร้อมตัวเขาจึงประกาศนั่น ขวัญหายไม่เคารพกฎหมายบ้านเมืองพูดแต่เรื่องรายได้ คือกัน ซุมือเขากำลังวิจัยเรื่องการธุดงค์อยู่ การเดินธุดงค์บางสำนัก มันเป็นธุดงค์แท้หรือธุดงค์ปลอมคนทั่วโลกคนทั้งหลายที่บ่เข้าใจเรื่องธุดงค์เนี่ยก็เลยเข้าใจว่าการเดินธุดงค์มันต้องโปรยด้วยดอกกุหลาบให้เหยียบและล้างเท้า พระก็ ต้องเดินเป็นแถวสีเดียวกันเก็บภาพสวยๆแชบ แชบพระก็ เฮ็ดหนาคือหนาแก่พรรษาอ่อนผ้าดำดำลูกประคำเต็มข้อกระดอแขนแอว นั่นคือสูตรพระถูดง มันธุดงค์เนี่ยถูดง ย่างก็ต้องย่างไปแต่ในตลาด พอร้านไหนเป็นแต่หยุดทำเรื่องจักหน่อยนึงโอ้สังขยา <laughs> โยมเขาขยันขายของบ่ออกอ๋อหลวงพ่อถวาย <laughs> มันบ่แม่นธุดงค์มันเป็นถูดง ขั้นพ่อจังสั้น ให้เฮาคิดเสียว่าทานต่างถิ่มเผาผีต่างเอาทานทานศาสตร์นี้บุญสิได้ศาสตร์นี้แถมสอนศาสตร์สิมามันบ่แม่นว่าบ่มีผาอานิสงส์เด้มีคือกันผลาอานิสงส์ก็เดย มันมีมาแต่สมัยพูนกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วแต่ยังจำได้อยู่ มันบ่มีแต่สมือนี้แต่กี้ก็มีคือกันของหมู่นี่ก็เดย อย่างทรงคือ ชนะเนี่ย เป็นผู้นำพระพุทธเจ้าออกบวชจากเวียงจากวัง กาลุทายีมูเนี่ย ก็เป็นคนที่มีบทบาทที่ดูแลพระพุทธเจ้าตั้งแต่นู้น บังเอิญว่าตัวเองเทศไม่ได้ อยากรู้ประกาศตัวเองว่าคนเรานี่แหละเรานี่แหละเป็นผู้นำพระพุทธเจ้าออกบวช ถ้าเราไม่พาม้ากันทกะพาพระเจ้าออกจากเมืองจากวังเจ้าชายสิทธัตถะอย่าหวังว่าวันนี้จะมีพระพุทธเจ้าได้กูนี่แหละเป็นผู้สำคัญครับบอกเจ้าหนึ่งก็เลย ขึ้นนั่งธรรมาสน์ ธรรมาสน์เนี่ยก็คือว่าผู้ใดขึ้นมานั่งต้องมีมาสน์เด้ เหตุที่ผมขึ้นนั่งธรรมาสน์ก่อนมาเนี่ยผมก็ยังมีมาดคือกันเด้ บ่ต้องนิมนต์ยากได้เวลาผมขึ้นมาเลย พอผมสิรักษาเวลาบ่ให้เกิน3 ทุ่มเลยนะ คันมาหลายผมก็ได้เว้าหลาย คันมาหน่อยผมก็ได้หน่อยไอ้ <coughs> หมดเวลาแล้ว เอ้า ก็ไม่ได้เว้าอย่างนี้ล่ะเนี่ย สิข้าแต่
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย การสั่งสม
คือแต่ละรูปผมก็ไม่ว่าท่านหรอก บางครั้งโอ้ย ขั้นจังสันกับสมโยมเขาวายดอกพระเริ่มตั้งนะโมโยมก็เริ่มตั้งนะมอย นะ
โม ตัสสะภะคะวะโต กาแฟให้ใส่วะ
หากาแฟโลดดิ ขึ้นเลยบ่ต้องอารัมภบทหยังหลาย ซุมื้ออารัมภบทหลายโพดคันสิอารัมภบทหนึ่งคันเป็นหมอลำมันตื่นเต้นเด้เนาะมันบ่ลำซิ่งโปรโมชั่นผู้สรรสร้างเปิดหนทางแห่งความสุขที่หลากหลายบนสีสันความบันเทิงที่มากมายน้อมรับให้แฟนหนุ่มสาวได้สุขกันใจร้อยใจรวมใจรวมไปดึงด้วยหัวใจที่คิดถึงคนึงหาจึงได้มอบตอบแทนให้แฟนมาอย่าดื่นลารวมเราก็แล้วกันณโอกาสต่อไปนี้จุงมืออันสูงเกียรติของพระเดชพระคุณสัมผัสกันเธอไงมาหน้าเวทีได้นะบัดนี้เขาก็เปิดฟอว่าตึ๊ดดิงดิงโอ้โหโอ้บางกูแม่มึงเหรอโอ้โห พระพ่อเหตุใดก็เหตุ เขาจังจิสนใจ พระขึ้นมาสายทานแรงศรัทธาคือคุณค่ากำลังใจผลบุญยอดเยี่ยมใสซึ่งอยู่ในใจผู้คนน้อมนำคารวะอีคุณพระชมรนขอพวกเราทุกคนสาธุการต้อนรับพระเดชพระคุณพระครูอุดมวรานุวัฒน์โอ้โห มันก็ตื่นเต้น ข้อเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะ อันนี้สัวพระสิขึ้นมาได้โอ้ย กาใส่สัตสักตายเก่า พระมหา จโลกา ธิปติสัมปติเอาแล้วบ่ต้องห่วงพระดอก เมียนดีแล้ว บ่ต้องมาย้ำ ขอแค่บาลีจบเลยท้าวสหามบดีพบเอาแล้วเขาเก็บเบิดเรียบร้อยแล้ว เขาบ่ได้เปิดโซ่ง่ายๆบ่ต้องมาย้ำ เป็นหมอลมในโลกาทรงฤทธิ์ที่ศักดากว่าบริษัททุกหมู่เหล่า เชิญเถิดท่านเจ้าข้า สู่ธรรมาสน์อลุกีขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ก็บ่ได้ว่าผิดเด้อ เป็นการเตรียมความพร้อมของพระ พระขึ้นมาถวายน้ำท่านหรือยัง ท่านนั่งเป็นเรียบร้อยปูอาสนะให้ท่านเรียบร้อยไหมไม่เรียบร้อยหรือยังอุปกรณ์ทุกอย่างเช็คพร้อมหรือยังเพิ่นเลยอาราธนา สหัมบดีพรหมอาราธนาพระเจ้าเพียงครั้งเดียวนอกนั้นพระเจ้าออกเทศตลอด45พรรษา15ปี พระองค์ไม่เคยถูกอาราธนาอีกเลยมีแต่เสด็จไปเพื่อโปรดสัตว์พหุตายะพหุตายะหิทายะสุขายะออกไปเพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก พรหมก็ไม่ได้ตามพระมา จะโลกา พระมาจะโลกามือหนึ่งพระเจ้าเทศจักมองเอา ตีหนึ่งตีสองเนี่ยออกมาตอบปัญหาเทวดาหมู่เนี่ย พรหมกับพระมา จะโลกาอยู่นั่นบอกบ่แม่น อันซุ่มเฮาเพื่อเตรียมความพร้อมให้พระ ขึ้นนั่งเรียบร้อยแล้วบ่เก็บเด้อ บางองค์กะว่าได้ลืมเด้อเนาะมันเกินอ่าน มาล่างหลวงปู่เจ้าคุณบ่บอกจังหวัดดอกสุรินทร์ อุ้ยออกจังหวัดละติดนละละ นั่งเทศประพุทธเฒ่าเนาะยกขากะโอยุอะญะ ของพุทธเฒ่ากะหูตัวบทดนน่ะ หนึ่งบทหน้านิทานหลายบ่เป็นนิทานหลายเด้อันอื่นกะ ญะอันพร้อม กับป้าไปเห็นทันทีมกทายกเหลียวเห็นก่อนตาไว้ หลวงพ่อครับ หลวงพ่อครับ บ้านเฮาเอิ้นหลวงพ่อทางสุรินทร์มันสิออกหลวงพ่อครับ หลวงพ่อครับ ไม่หยัง แม่นหยัง แม่นหยัง หำครับ หลวงพ่อก็ได้ยินเนาะ ของพ่อมึงบ่มีติ ปกทายก ปากบ่ได้คือกันโว้ยมันเล่นกับพระเถระเนาะ พระเถระเพิ่นยังมาตรฐานคุณภาพบ่เป็นธรรมดาเนาะ อันนั้นก็เลยว่า กะดีกะลุกขึ้นกะบ่ต้องไปบอกเพิ่นดอกบางครั้งก็เลยเพิ่นสวนกลับเลือดดังออกบ่เด้ ขึ้นปั๊บหลวงพ่อผมโอ้เดี๋ยวผมเก็บผ้าเก็บให้ได้ครับเท่านั้นก็จบเพิ่นบ่ว่าหยังดอกเอออ้าวดีคือกันเนาะเนี่ยอันจังได๋ไปบอกหลวงพ่อครับ หำครับ หลวงพ่อก็สวนขึ้นแล้วของพ่อบ่มี โอ้ย มันก็ต้องเบิ่งสถานการณ์องค์ใด ขึ้นไปหลวงพ่อผมจัดผายนะผมเด้อนะกระปิดให้เพิ่นก็คือก็รู้จักแล้วนะอันนี้ไปท่วงเพิ่นหลวงพ่อครับ เพิ่นก็สวนขึ้นเท่านั้นแหละ อันนี้คือคนบ่เคารพกฎหมายบ้านเมืองพูดแต่เรื่องไร้ได้งานขายดังได้ก็แตกกันเลยงมงายเรื่องไสยศาสตร์ขั้นเว้าเรื่องดีก็ดีไสยศาสตร์เอามาใส่ให้ได้คือจังกษัตริย์ไทยบรรพบุรุษของเฮานี่ เฮามีหน่อยสิสู้กับข้าศึกบังเอิญข้าศึกหลายทหารไทยสู้บ่ได้ใจถอยเฮ้ยสู้เขาบ่อุ้ยเขาเป็นมวยเนาะอุ้ยเขาเป็นมวยอาชีพลูกพี่ผมเป็นมวยวัดเขาเตะกระสอบผมเตะต้นกล้วยอู้สู้เขาได้เลยเอาไปเอามาเนาะอุ้ยตั้งไหนบ้าน่ะต้องอาศัยฟ้าดินเป็นพยาน อันทหารไทยคือกันมีหน่อยอุ้ยมันเอากำลังไงมาสมทบก่อนครับจงออกรบบ่ได้ คันออกรบตอนนั้นมันบ่ทันเหตุการณ์แล้วเอาตอนนี้ละเอาแล้วแต่บารมีของเขาจับเหรียญขึ้นมา ด้วยอำนาจพระสยามเทวาธิราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสากลโลกนี้ดลบันดาลหากทหารไทยจะมีโชคมีชัยในการรบชนะขอให้ออกด้านหัว ปี๊บเป๊ะ ทหารจ้องมึงหัว โยนครั้งที่สองถ้าเป็นจริงทหารไทยจะได้ชัยชนะแม้ไม่แต่น้อย สิสู่ทหารข้าศึกได้ขอให้ออกด้านหัวปี๊บปุ๊บ ออกมาหัวอีกโอ้ยจับอาวุธลุยเลยชนะ หลังจากชนะแล้วโอ้ยพระองค์ทำไมเราโชคดีขนาดนี้อ่ะโอ้เทวดาฟ้าดินสยามเทวาธิราชเป็นใจให้กับเราหมดเลยโอ้โหขนาดเสียงตายเหรียญยังออกหัวตลอดเลยสุดยอดพระราชาก็เลยสิบ่ออกหัวจังได้กูใส่นิ้วก้อยกาวติดไปเบิดแล้วเนาะ โยน10 เทียมก็ออกหัว10 เทียแล้ววะ ทหารไทยรู้จักเบื้องหลังโอ้ ซ้ำกันกับน้องคนเอามาเป็นบักหลอด และแม่แขนข้อให้ ทหารไทยออกรบยิงปืนปังปึงปังปังป้องกันอริข้าศึกจากทางอื่น บังเอิญบักหลอดยุกข้อมูพวกนั้นก็ตายลงพวกนี้ก็ตายลงเอาไปเอามามันก็ยานทุกคนเนาะจับปืนทั้งสันพร้อมบักหลอดก็ยุกข้อบัดมันบ่คักใจได้เนาะยุกข้อมันอยู่ในมือเด้กำบักหลอดมือหนึ่งจับปืนยิงปังปังปังตะเปียงตะเปียงตุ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 ตามันบัดบ่คักใจ บ่ถนัดกดปืนบ่ถนัด บักหลอดกัดไว้ ย่างไปย่างไปคือไปข้านไปลุกย่างลุกย่างลืม บ่เบิงขาเบิงแต่ศัตรูเตะขอนไม้โอ้ ลมปุ๊บคุบปืนปืนก็ยิงต่อเสยบักหลอดหลุดออกจากปากโจรกระแลนพะโวมายิงปืนกระค้ำหาบักหลอดพร้อมจับได้อันนึงนึกว่าบักหลอดโมมเข้าปากเขียด เขียดจักมาหยังในสนามรบนี่ก็เลย โมมเข้าปากเขียดก็เขียดเป็นๆบัดน่ะปิดมันไว้เนาะมันก็หาทางออกบ่ได้ก็เต้นดุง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 ข้าปากเพิ่นยังคิดเข้าไปโอ้ของแม่กูขึ้น นึกว่าบักหลอดขึ้นบัดน่ะโอ้ของแม่กูขึ้นซอยชีวิตกูย่างใส่เลยบัดน่ะยิงปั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 งโอ้คือใจกล้าเจ้าเฮ้ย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  บ่เป็นหยังเสยมันบ่ย่านตายบ่ของแม่มันขึ้นเด้ หลังจากคู่อริโจรตายเบิดปราบไปแล้วค่ายบักหลอดมาใส่ข้อไว้เขียด มาคิดย้อนหลังแม่มึงกูรอดย้อนเขียดตัวนี้ โอ้ยตายกูตายไปได้ย้อนหยังใจพาไป เฮานั่งอยู่นี่คือกันมานี่ได้ก็ย้อนใจเพราะเราคนว่ามาได้ย้อนขาบ่เถียง แต่ใจบ่พามาขามันก็บ่ยางเด้ สำยำมื้อเช้าลองเบิ่งโลดอ๋อเดินจงกรม